สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิกเกอร์ทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2563 เราจะมาดูกันนะคะว่า ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีจะเป็นอย่างไร เราก็มาถึงชาวราศีมิถุนกันแล้วค่ะ ชาวราศีมิถุนผู้ที่เกิดในวันที่ 15 มิถุนาถึง 15 กรกฎาคม เราจะมาดูกันนะคะว่าชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภมีไหม เจ้านายลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับเราศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยมีไหมจะมีคดีความหรือมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าหากมีจะป้องกันอย่างไรก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้งบางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพมาดามเปิดสอนลูกเต๋า Oracle ออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ค้นหามาดามณัชคนอ่านดวงค่าเรียนถูกมากค่ะสามารถเรียนได้ตลอดชีพหรือใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์แปลกศาสตร์ใหม่คือศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโน มาดามกำลังเปิดรับสมัคร นักศึกษารุ่นใหม่นะคะใครที่สนใจอยากจะเรียนก็ เปิดรับรุ่นที่2อยู่เปิดเรียนในวันที่ 10 มกราคมปีพุทธศักราช 2564 เรียนกันทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 6 ครั้งจบนะคะ จบแล้วสามารถขอใบประกาศจากทางสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ได้เลยค่ะ สอนที่สาขาบางขุนนนท์ที่เดียวนะคะไม่ได้สอนที่อื่น สำรองที่นั่งตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 20 ธันวาคมปีพุทธศักราช 2563 คุณสามารถได้รับส่วนลด 1,000 บาทจากค่าเรียนนะคะใครสนใจสอบถามรายละเอียดมาดามได้ที่ใน inbox นะคะเอาละค่ะเราจะมาดูกันนะคะว่าชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรปลายปีกันแล้ว มาดามจะดูด้วยศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนนะคะขออนุญาตชาวราศีมิถุนทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณเราจะดูกันแบบจักรราศีดังนั้นมาดามจะจับโดมิโนทั้งหมด12ชิ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เดี๋ยวนะคะ 11 12 01 92 88 98 06 96 62 45 12 13 44 และ 02 ค่ะสำหรับชาวราศีมิถุนในช่วง เดือนธันวาคมนี้อาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่า มีโครงการหรือมีความคิดริเริ่มที่อยากจะทำอะไรแต่มันยังไม่ประสบความสำเร็จนะยังไม่ได้ลงมือทำได้แต่แค่คิดไปก่อน ชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนธันวาคมนี้เหมือนกับว่าตัวเราเองทำอะไรต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการมีเจ้ากรรมนายเวรหรืออาจที่จะต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาของเราด้วยบางทีเราอาจจะพูดอะไรที่ไม่เข้าหูคนเกิดขึ้นได้ชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนนี้นะคะอาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าต้องการการยอมรับต้องการการมีชื่อเสียงหรือสำหรับใครบางคนอาจจะพูดว่าฉันไม่ได้อยากมีชื่อเสียงแต่มันเป็นการที่เรียกว่ามันมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงเกิดขึ้นได้จากการพฤติกรรมและการกระทำของเรานะคะ ถ้าเราทำอะไรในแนวโน้มที่ดีเราจะส่งผลของการที่เรียกว่ามีคนบอกต่อพูดต่อไปในทิศทางที่ดีไปในแนวทางที่ดีของการกระทำของคุณแต่ถ้าคุณทำอะไรที่ผิดพลาดหรือทำอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นระวังการที่เขาจะเอาไปพูดต่อบอกต่อหรือเอาไปใส่ร้ายคุณเพิ่มเติมมากขึ้นกว่าเดิมเป็นช่วงของการที่อาจจะมีคู่แข่งหรืออาจจะมีศัตรูเกิดขึ้นได้โดยที่เราไม่ได้คิด ว่ามันจะมีเกิดขึ้นแต่มันมาจากคำพูดของเรานั่นแหละนะคะที่จะส่งผลทำให้เรามีศัตรูได้ทีนี้เรามาดูรายได้ของชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนนี้กันก่อนว่าเป็นอย่างไรรายได้ไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่นะสำหรับชาวราศีมิถุนมีบ้างไม่มีบ้างแต่ก็ถือว่าก็ยังพอมีอยู่บ้างจากการที่เรียกว่า มันจะได้มาจากใครที่มีอาชีพที่เป็นครูบาอาจารย์จะโอเคนะสำหรับคนที่ทำอาชีพครูบาอาจารย์แต่ใครที่ทำงานออฟฟิศก็รายได้ไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่นัก คนทำงานออฟฟิศนี่ยังถือว่ามีเงินเดือนประจำมันยังเป็นรายได้ที่สม่ำเสมอแต่มันอาจที่จะมีช่วงสะดุดของการที่เรียกว่าเรามีค่าใช้จ่ายเยอะก็ได้แต่สำหรับใครที่ทำธุรกิจนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจเนี่ยช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เรียกว่ามีบ้างไม่มีบ้างอาจจะมารายได้จากการที่รับเป็นจ็อบมากกว่านะคะ แต่สำหรับใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องการสอนเกี่ยวกับเรื่องการพูดหรือใครที่มีอาชีพที่เป็นครูอยู่แล้วอาจจะมีรายได้พิเศษจากการที่ไปสอนเป็นจ็อบอย่างเช่นว่าไปเป็นติวเตอร์หรือใครที่มีอาชีพเป็น อาชีพเกี่ยวกับการช่วยเหลืออย่างเช่นเป็นนักพยากรณ์ก็มีโอกาสที่จะรับจ็อบเป็นเขาเรียกว่างานเข้ามาไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่นักนะคะรายได้ค่อนข้างที่จะมีโอกาสสะดุดและติดขัดได้ด้วยสำหรับชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะทีนี้เรามาดูถึงรายจ่าย รายจ่ายเป็นยังไงรายจ่ายมันยังเยอะอยู่นะสำหรับชาวราศีมิถุนต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายหน่อยแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขี้เหนียวกับตัวเองแต่ว่าไม่ขี้เหนียวกับคนรอบๆตัวอย่างเช่นว่าถ้าคนที่เรารักหรือคนในครอบครัวก็มีเกณฑ์ที่จะต้องจ่ายจากการช่วยเหลือนะคะจากการช่วยเหลือแล้วมันปฏิเสธไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นว่า ตัวเราเองเนี่ยจะใช้จ่ายแล้วก็เลยต้องประหยัดแต่เราก็ต้องไปช่วยกับคนที่เรารักนั่นแหละแต่ถ้าคนนอกแล้วเนี่ยสำหรับชาวราศีมิถุนไม่ได้กินของเขาหรอกเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขี้เหนียวอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นคนนอก ที่จะไปช่วยเหลือคนนอกหรือคนที่ไม่ได้สนิทมากหรือถ้าแค่เป็นเพื่อนฝูงกันเขาก็ไม่นะแต่ถ้าเป็นคนในครอบครัวคนที่เขารักเนี่ยเขาจะไม่ปฏิเสธนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าชาวราศีมิถุนเนี่ยเดือดร้อนขึ้นมาจริงๆจะไปพึ่งพาใครได้บ้างพึ่งพาญาติพี่น้องได้ไหมญาติพี่น้องในที่นี้สำหรับในเดือนธันวาคมนี้ชาวราศีมิถุนอย่าไปหวังพึ่งพาเขายังพึ่งพาญาติพี่น้องไม่ได้นะคะลังแต่ที่จะทำให้มีปัญหากันรู้สึกหงุดหงิดกันออกมาซะเปล่าๆนะเพราะฉะนั้นญาติพี่น้องพึ่งพาไม่ได้ทีนี้แล้วถ้าเกิดว่าแล้วเป็นคุณพ่อคุณแม่ล่ะถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่พึ่งพาคุณพ่อคุณแม่ได้ไหมคุณแม่ก็พึ่งได้บ้าง แต่ก็ขึ้นอยู่ที่อารมณ์ไม่ได้พึ่งได้อยู่ตลอดนะคะอาจที่จะตัวเขาเองก็อาจที่จะ มีบ้างไม่มีบ้างสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะคุณแม่คุณอาจจะไม่ได้มีรายได้สม่ำเสมอจึงทำให้ถ้าช่วงบางช่วงบางตอนที่เราไปขอความช่วยเหลือไปอยู่ในจังหวะที่เขาไม่มีคุณก็อาจที่จะไม่ได้จากคุณแม่ทีนี้เราถ้าเกิดว่าเราจะไปขอพึ่งพาคุณพ่อล่ะช่วงนี้คุณพ่อก็ไม่โอเคเลยนะสำหรับชาวราศีมิถุนนะคุณพ่อรายได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นในที่เนี้ยเรียกได้เลยว่าญาติพี่น้องแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่ก็ยังพึ่งพาไม่ได้สำหรับใครที่คุณพ่อคุณแม่จากไปหมดแล้ว แล้วเราจะไปพึ่งพาเพื่อนฝูงได้ไหมเกิดไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงในที่นี้มองว่าถ้าเพื่อนฝูงเนี่ย <coughs> ถ้าเป็นเพศเดียวกันบอกได้เลยว่าพึ่งพายากมาก พูดไปเถอะอาจจะไม่ได้เลยด้วย หรืออาจจะทำให้เสียเพื่อนได้ แต่ถ้าเป็นเพศตรงข้าม อาจจะพอคุยกันได้บ้าง นะคะ คุยกันได้บ้างแล้วก็อาจที่จะมีการ ให้ความช่วยเหลือเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่สนิทกับเพศตรงข้าม เราสนิทกับเพศเดียวกันบอกได้เลยว่าคุยยากนะคะสำหรับชาวราศีมิถุน ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ทำงานประจำอยู่ เราจะไปพึ่งพาองค์กรที่เราทำงานอยู่ เราอาจจะไปขอเบิกเงินล่วงหน้า หรือไปทำสัญญากู้กับทาง องค์กรที่เราทำงานเนี่ยจะได้ไหมนะคะ ถือว่าได้นะสำหรับชาวราศีมิถุนใครที่มีงานประจำอยู่เนี่ย เราสามารถพึ่งพาองค์กรที่คุณทำงานอยู่ได้นะคะ เขาให้การช่วยเหลือได้ ทีนี้เรามาดูว่าสำหรับชาวราศีมิถุนใครที่มีเงินทุนสักก้อนหนึ่งกำลังคิดอยากจะลงทุนทำอะไรในช่วงปลายปีนี้เผื่อมันจะส่งผลให้ปีหน้าฟ้าใหม่มันจะดีขึ้นดูซิว่าจะทำใกล้บ้านหรือไกลบ้านดีทำแล้วจะประสบความสำเร็จไหม <coughs> เรามาดูที่ทำ ใกล้บ้านก่อน ใกล้บ้านสำหรับชาวราศีมิถุนแล้วเนี่ยถ้าคิดจะทำจริงๆเนี่ยคุณควรอาจจะทำมีโอกาสที่จะทำธุรกิจที่เรียกว่านำเข้าส่งออกได้นะ อาจจะเอาทำเกี่ยวกับพวกออนไลน์นะคะ หรืออาจจะทำเป็นเขาเรียกว่า pre-order ก็จะประสบความสำเร็จนะคะทำได้ ถ้าสำหรับใครที่คิดจะทำต้องทำแบบนี้มันถึงจะโอเคกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะไปทำธุรกิจไกลบ้าน บอกได้เลยว่าไม่โอเคทำแล้วมีสิทธิ์เลยว่าเงินที่มีอยู่มันก็จะหายอันตรธานหายไปหมดได้ แล้วก็จะเหนื่อยเปล่านะคะสำหรับชาวราศีมิถุน ถ้าคิดจะทำจริงๆ คุณทำใกล้บ้าน แล้วทำอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับว่าไปนำสินค้านำเข้าเข้ามา แต่เป็นการทำแบบว่า pre-order พอมีคนสั่งแล้วเราค่อยสั่ง อย่าสต็อกของนะ ดวงนี้ห้ามสต็อกของเลย ถ้าสต็อกของมีโอกาสเจ๊งได้นะคะ เพราะฉะนั้นห้ามสต็อกของแล้วต้องทำแบบเป็น pre-order ถึงจะโอเคกว่า แต่สำหรับใครที่เล่นหุ้นอยู่อยากรู้ว่าหุ้นในช่วงเดือนนี้จะเป็นยังไง หุ้นในช่วงเดือนนี้แปรปรวนง่ายบอกได้เลยว่าหวังยากกับการที่จะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำเหมือนอย่างเมื่อก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูดีๆ มันมีการผันผวนแบบรวดเร็ว เดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันลงแบบปูดปาดมาก เพราะฉะนั้นน่ะ มีโบรกเกอร์ไว้คอยสนับสนุนคอยช่วยดูแลอีกทีหนึ่งจะดีกว่านะคะ อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เราต้องการนักนะ สำหรับชาวราศีมิถุนคนที่เล่นหุ้นอยู่ หุ้นไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นักนะคะ สำหรับใครที่เกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์อยากรู้ว่าซื้อมาขายไปจะโอเคไหม มันไม่ค่อยโอเคนะ เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจที่ดินในที่นี้นะคะสำหรับชาวราศีมิถุนก็อดใจรอข้ามเดือนนี้ไปก่อน ถ้าเกิดคุณยังตัดสินใจที่จะคิดทำในเดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะพังมากกว่านะ อาจจะได้ที่ที่ไม่โอเคไม่สวยหรืออาจจะกลายเป็นว่าที่ที่เขาบอกเราเนี่ยชี้ให้เราต้องเอารางวัดไปดูเลยนะ เอาพวกรางวัดไปดูเลยว่ามันใช่ที่ของเขาไหมไปชี้กันให้แน่นอนไม่งั้นเราอาจจะโดนหลอกได้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่อยากรู้เจ้านายลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับเราสำหรับใครที่ทำงานประจำเพื่อนร่วมงานในที่นี้บอกได้เลยว่าพวกเพื่อนร่วมงานเขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่ <coughs> ขี้น้อยใจนะคะ เอาแต่ใจตัวเองหรือบางทีอาจจะเป็นคนที่เขามองว่าคุณมโนเก่งคิดมากคิดไปเอง แล้วบางทีชอบพูดจาประชดประชัน หรือบางทีทำงานแล้วคุณอาจจะเป็นคนค่อนข้างมีโลกส่วนตัวไม่ค่อยสนใจกับใครนัก เพราะฉะนั้นเลยกลายเป็นว่าอยู่ที่ทำงานคุณอาจจะไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่นักนะคะ แต่สำหรับเจ้านายล่ะ เจ้านายเป็นคนอย่างไร เจ้านายเป็นคนใจดีนะคะ ยิ่งถ้าได้เจ้านายที่เป็นเพศตรงกันข้ามกับเราแล้วด้วยเนี่ย ยิ่งเขาก็จะรักใคร่เมตตาเรา แต่ถ้าเป็นเพศเดียวกันก็อาจที่จะต้อง บางทีอาจจะมีขัดหูขัดใจขัดตาเขาบ้างนะคะ แต่สำหรับใครที่มีธุรกิจส่วนตัวอยากรู้ว่าลูกน้องของคุณเป็นคนยังไง ลูกน้องของคุณเป็นคนที่ทำงานเนี่ยมองที่ผลประโยชน์อย่างเดียวเลยนะคะ ถ้าคุณใช้งานเขาเกินเวลาคุณต้องมีค่าตอบแทนพิเศษให้เขา ถ้าจะมาใช้งานเกินเวลาแล้วแบบว่าเหมือนให้หยวนหยวนยอมยอมเนี่ยเขาไม่ยอมนะคะ เพราะฉะนั้นเจอลูกน้องค่อนข้างเคี่ยว มองที่ผลประโยชน์อย่างเดียว ไม่ได้มองถึงว่าไม่ได้มีใจของการที่เรียกว่า อยู่กับเราอย่างมีปฏิสัมพันธ์ทางใจว่าเอ้ยเจ้านายกับเราดีทำงานเลยเวลาให้หน่อยไม่เป็นไรอะไรเงี้ยไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นลูกน้องค่อนข้างที่จะเคี่ยวหน่อย นี่เรามาดูถึงเรื่องความรักของชาวราศีมิถุนกันบ้างว่าช่วงสำหรับคนโสดในช่วงเดือนนี้จะมีคนเข้ามาไหม มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาเป็นคนมีเสน่ห์แต่ความรักอาจจะเป็นความรักที่เรียกว่ายังไม่แน่ไม่นอนเป็นการทดลองคบกันก่อน เพราะฉะนั้นน่ะเราก็ถ้าเราคิดจะทดลองคบเราก็อย่าเพิ่งเขาเรียกว่าอย่าเพิ่งถลำใจไปรักเยอะจนเกินไป ถ้าเกิดคบไปแล้วมันไม่ถูกใจ เราถอนตัวถอนใจออกมามันก็ยังไม่สาย แต่สำหรับใครที่มี คนพูดคนคุยอยู่แล้วก็ระมัดระวังอย่าเขาเรียกว่าอะไรอะถ้ามีอะไรที่มันลึกซึ้งก็ต้องควบคุมให้ดี ถ้าไม่คุมให้ดีคุณก็มีเกณฑ์ที่จะมีท้องแบบไม่ตั้งใจเกิดขึ้นได้นะคะ สำหรับคนที่มีคู่ครองแล้วแต่งงานแล้วชาวราศีมิถุนเราจะมาดูว่าช่วงนี้คนรักของคุณและคุณเป็นอย่างไรช่วงนี้คุณมีนิสัยเหมือนเด็กอ่ะค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองบางทีก็พูดมากเกินไปพูดเยอะเกินไปแต่ถามว่าคนรักอ่ะคนรักก็ ดูแลเราดีนะคะดูแลเราดีเขาก็รักใคร่เราดีแต่ก็มีบ้างแหละเป็นบางอารมณ์ที่จะต้องปะทะกันบ้างหรือว่ามีปากมีเสียงกันบ้างแต่ก็ไม่มีอะไรมากก็ยังอยู่ก็ยังรักกันดีอยู่นะคะอาจจะมี หยอกล้อกันบ้างบางอารมณ์ก็หยอกล้อเล่นกันดีบางอารมณ์ก็มีการปะทะกันบ้างจากการที่เราแย่ตัวเรานี่แหละไปแย่แล้วทำให้เขาเกิดอารมณ์นะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่สำหรับใครที่เป็นวัยรุ่นวัยเรียนอยู่อยากจะรู้ว่าในช่วงเดือนนี้ การเรียนของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนคนที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นวัยเรียนและเป็นช่วงที่อยู่มัธยมปลายด้วย ต้อง เป็นช่วงของการที่เขาเรียกว่ามุ่งมั่นเรื่องการเรียนอย่างเต็มที่ ชาวราศีมิถุนเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรแล้วเอาจริงเอาจังนะเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณมุ่งมั่นอยู่กับการเรียนเต็มที่เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะส่งผลทำให้ดีขึ้นมาได้ทำให้เกรดของคุณดีขึ้นมาได้นะคะอาจจะมี แต่ต้องระวังเรื่องของการที่เรียกว่าอย่าไปหลงติดอะไรบางสิ่งบางอย่างอย่างเช่นว่า ติดเกม ชีวิตพลิกเลยนะเกรดคุณตกเลยนะอย่างที่ไม่คาดคิดอย่างที่คิดไว้ว่ามันจะได้อย่างนั้นอย่างนี้แล้วบังเอิญเข้าไปอยู่ในการเล่นเกมไปติดเกมไปติดอะไร หรือว่าไปติดผู้หญิงเกิดขึ้นมันก็จะทำให้คุณเสียการเรียนได้นะคะแล้วการเรียนเกรดมันก็จะไม่เป็นไปอย่างที่คิดนะคะแต่ถ้าใครเนี่ยมุ่งมั่นเอาแต่เรื่องเรียนแล้วยังไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นฉันจะเอาแต่เรื่องเรียนฉันต้องการให้ได้เกรดดีๆเพื่อที่จะได้มหาลัยดีๆก็โอเคเลยคุณมีโอกาสที่จะได้ในสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะแต่สำหรับใครที่ <coughs> ขออภัยค่ะสำหรับคนที่ อยากรู้ว่าสังคมรอบๆตัวคุณเขามองคุณว่าคุณเป็นคนอย่างไรนะคะชาวราศีมิถุนบอกได้เลยว่าคนรอบๆตัวคุณเขามองว่าคุณเป็นคนที่ ขี้น้อยใจอ่ะ แล้วก็จุกจิกจู้จี้ขี้บ่นเอาแต่ใจตัวเองหรือบางทีก็เป็นคนที่ดูจะลึกลับดูที่จะ เข้าใจยากหรือมีอะไรไม่ค่อยพูดหรือถ้าพูดก็ชอบพูดจาประชดประชันเป็นคนที่ ท้อแท้ง่ายนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนนี้มันจะเป็นช่วงของเดือนที่เรียกว่าท้อแท้ง่ายรู้สึกหดหู่ รู้สึกจิตใจไม่ค่อยเบิกบานหรือมีความรู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่คาดหวังไว้มันดูจะผิดหวังนะคะดูจะผิดหวังดูจะไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่นักมันเลยส่งผลทำให้เหมือนไม่อยากทำอะไรเหมือนอยู่ในอารมณ์ของคำว่าหดหู่ได้นะคะทีนี้เรามาดูว่าแล้วชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนนี้จะประสบความสำเร็จในด้านหน้าที่การงานไหมมองว่ายังไม่ประสบความสำเร็จนะมันอาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่างานอาจจะมีบ้างไม่มีบ้างเข้ามาบ้างไม่เข้ามาบ้างนะคะเพราะฉะนั้นต้องอดทนทำต้องเขาเรียกว่าต้องอดทนให้มากกว่าเดิมนะคะมันถึงจะประคับประคองไปข้ามผ่านความไปถึงความสำเร็จได้นะคะต้องอดทนหน่อยในช่วงเดือนนี้แค่เดือนเดียวเองอาจจะช่วงปลายปีมันอาจจะมีการติดขัดอะไรเกิดขึ้นได้สำหรับชาวราศีมิถุนเนาะทีนี้เรามาดูถึงเรื่องโชคลาภจะมีโอกาสมีโชคมีลาภไหมชาวราศีมิถุนถ้าโชคลาภที่จะมีนะน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะเกี่ยวกับเรื่องงานแต่ถ้าเป็นลาภลอยเนี่ยไม่มีน่าจะได้เกี่ยวกับเรื่องงานหรือใครที่มีเกณฑ์ที่จะได้มรดกก็มีโอกาสที่จะได้รับมรดกนะคะหรือใครที่ คาดหวังว่าอยากจะซื้อบ้านซื้อรถหรืออยากที่จะ ทำธุรกิจโอกาสตรงอย่างนี้ดีกว่านะคะมีโอกาสแต่ว่าถ้าจะรอหวังลาภลอยไม่มีนะชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนนี้ยังไม่มีทีนี้เรามาดูถึงว่า <coughs> ชาวราศีมิถุน เรายังไม่ได้ดูสุขภาพกันเลยขออภัยค่ะเรามาดูสุขภาพชาวราศีมิถุนกันก่อน สุขภาพปวดหัวเป็นไมเกรนระวังการปวดมันจะมีอาการปวดหัวอยู่บ่อยๆเป็นไมเกรนเจ็บคอ เป็นหวัด มีน้ำมูกมีเสมหะแล้วก็ไอจาม ต่อมทอนซิลอักเสบหรือถ้าใครเป็นไทรอยด์ก็มีโอกาสที่จะเป็นไทรอยด์กลับขึ้นมาได้นะคะระวังการเป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะจากการที่นั่งทำงานนานเกินไปแล้วไม่ค่อยได้ขยับเขยื้อนนะคะ แขนบ่าไหล่เอวหลังสะโพกต้นขาเป็นหมดเลยระวังการเป็นความดันต่ำจากการที่นอนพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอนะคะระวังการที่กินอาหารไม่เป็นเวลาด้วยนะระวังจะส่งผลของการเป็นโรคกระเพาะเกิดขึ้นได้หรือใครที่เคยเป็นอยู่แล้วมันจะย้อนกลับขึ้นมาเป็นสำหรับใครที่อายุ50อัพไปแล้วก็เรื่องโรคหัวใจก็ต้องระมัดระวังต้องดูแลหน่อยนะมันจะเกี่ยวกับไขมันนะคะไขมันที่มันไปอุดตันเส้นเลือด ระวังเกี่ยวกับเรื่อง ลำไส้ที่ จะมีการอุดตันเกิดขึ้นได้นะคะลำไส้อุดตันจากการที่ระบบขับถ่ายเราขับถ่ายไม่เป็นเวลา อีกจุดหนึ่งก็คือ ช่วง หัวเข่านะคะช่วงหัวเข่าสำหรับใครที่50อัพไปแล้วเนี่ยมีเกณฑ์นะคะว่าหัวเข่าเสื่อม หรือบางทีเราจะปวดเข่าปวดข้อปวดกระดูกมากเกินไปเนี่ยมันจะกลายเป็นการปวดแบบเรื้อรังแล้วรักษายากสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะมีเกณฑ์ที่จะปวดเข่ามากๆแล้วที่ แต่สำหรับชาวราศีมิถุนบางคนก็มีเกณฑ์ผ่าตัดเกิดขึ้นได้นะคะตรงช่วงแขนบ่าไหล่เนี่ยมีเกณฑ์ที่สำหรับบางคนนะมีเกณฑ์ผ่าตัดช่วงแขนบ่าไหล่นะคะ อีกที่หนึ่งก็คือที่ข้อเท้าการเดินการเหินต้องระมัดระวังอย่าเดินเร็วเกินไป เดินแล้วก็ต้องดูพื้นด้วยอาจที่จะมีการเตะนู่นเตะนี่สะดุดหกล้มหรือข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงแต่ไม่ถึงขั้นที่เรียกว่าหักนะคะ จะถามว่าอุบัติเหตุใหญ่ๆสำหรับชาวราศีมิถุนมีไหมไม่มีนะคะอาจที่จะต้องถ้ามีเกณฑ์เลือดตกยางออกบ้างมีไหมใครมีเกณฑ์ผ่าตัดก็มีเกณฑ์ที่จะต้องไปผ่าตัดนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนแก้เคล็ดไว้ซะหน่อยก็จะดีนะไปขูดหินปูนแบบรักษาเหงือกเพื่อให้มีเรื่องเลือดตกยางออกไปซะหรือไม่ก็ไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพนะคะต้องเอาช่วงเดือนธันวานะค่อยทำแล้วก็หรือไม่ก็ไป บริจาคเลือดนะคะแล้วก็ระหว่างบริจาคเลือดแล้วก็อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรไปด้วยเลยนะมันก็จะได้ส่งผลดีขึ้นควรจะสวดมนต์นะคะชาวราศีมิถุนชินบัญชรยอดพระกันไตรปิฎกมงกุฎพระพุทธเจ้าและ บารมี30ทัศ แผ่ส่วนกุศลให้กับสรรพสัตว์แล้วก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรชีวิตจะค่อยๆดีขึ้น เรามาดูว่าศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยมีไหมสำหรับชาวราศีมิถุนศัตรูลับๆก็ไม่มีศัตรูเปิดเผยก็ไม่มีแต่ศัตรูลับๆเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่เพียงเอาเราไปพูดนินทานะคะนินทาใส่ให้ร้ายป้ายสีไปในทางที่ไม่ใช่เรื่องจริงจะเป็นแค่แบบนั้นนะคะแต่ที่จะถึงขั้นมาทำร้ายกันไม่มีแต่ศัตรูเปิดเผยในที่นี้สำหรับเดือนนี้ไม่มีนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนก็ระมัดระวังเรื่องคำพูดเราสักนิดนึงจะดีกว่าพูดให้น้อยๆฟังให้เยอะๆจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเองสำหรับชาวราศีมิถุนจบคำพยากรณ์แล้วนะคะพบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ